ประวัติ นิโคล่า เทสลา เทสลาเก่งอย่างไร อีลอน มัสก์ถึงกับนำชื่อมาตั้งเป็นชื่อบริษัทและยี่ห้อรถ เทสลา คุณกำลังฟังช่อง เอฟ เค Talk นิโคล่า เทสลา เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ตายวันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก อายุ แปดสิบหก ปี เป็นนักประดิษฐ์ นักฟิสิกส์ วิศวกรเครื่องกล วิศวกรไฟฟ้า และนักทำนายอนาคต ชาวเซอร์เบียอเมริกัน เกิดที่หมู่บ้านในพื้นที่ภูเขา ชื่อเมืองสมินยาน ในอดีตของออสเตรียฮังการี ปัจจุบันคือสาธารณรัฐโครเอเชีย ซึ่งได้รับสัญชาติเป็นพลเมืองอเมริกันในภายหลัง เทสลา มีปัญหาทางประสาทในวัยเด็กที่เขาต้องทุกข์ทรมานจากโรคย้ำคิดย้ำทำ เขาได้งานแรกในบูดาเปสต์ โดยทำงานที่บริษัทโทรศัพท์ เทสลา ได้ประดิษฐ์ลำโพงสำหรับโทรศัพท์ระหว่างที่ทำงานอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะเดินทางอพยพไปอเมริกาในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อที่จะไปทำงานกับโทมัส เอดิสัน แต่ในไม่นานเขาก็เริ่มก่อตั้งห้องปฏิบัติการ บริษัทพัฒนาอุปกรณ์ไฟฟ้าของตนเอง โดยมีผู้สนับสนุนด้านการเงินให้สิทธิบัตรมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับแบบเหนี่ยวนำ และหม้อแปลงไฟฟ้าได้รับการจดทะเบียนโดย จอร์จ เวสติ้งเฮาส์ ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างให้เทสลาเป็นที่ปรึกษา และพัฒนาอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องกลต่างๆ อาทิเช่น การทดลองเกี่ยวกับคลื่นความถี่สูง และแรงดันไฟฟ้าแรงสูงในนิวยอร์ก และโคโลราโดสปริง สิทธิบัตรของอุปกรณ์ และทฤษฎีที่ใช้ในการสร้างวิทยุสื่อสาร การทดลองเอ็กซเรย์ เขายังเป็นผู้ ขอโทษค่ะ เขายังเป็นผู้คิดค้นตัวกำเนิดสัญญาณ ออสซิลเลเตอร์ หลากหลายรูปแบบอีกด้วย และโครงการ Wardenclyffe Tower ซึ่งเป็นความพยายามในการส่งสัญญาณไร้สายข้ามทวีป แต่โชคร้ายที่โครงการนี้ไม่ประสบความสำเร็จ แม้เทสลาจะเป็นผู้คิดค้นสัญญาณวิทยุ การค้นพบหลักการสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ผลงานที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันดีคือ การค้นคว้าวิจัยไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งในขณะนั้นมีการแข่งขันกับไฟฟ้ากระแสตรงที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยโทมัส เอดิสัน แต่ในที่สุดไฟฟ้ากระแสสลับก็ได้รับความนิยมมากกว่า เพราะเกิดการสูญเสียน้อยกว่าในการส่งกระแสไฟฟ้าในระยะทางไกล เทสลาประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จัก และทำให้ผู้คนเห็นถึงความสามารถของเขาจากสิ่งประดิษฐ์ที่ดูน่าอัศจรรย์ทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเขาจะได้เงินจากสิทธิบัตรต่างๆ แต่เขาก็ได้ทำการทดลองอย่างมากมายด้วยเช่นกัน ทำให้ในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาต้องเป็นหนี้ และมีปัญหาด้านการเงิน ต้องอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในห้องพักหมายเลข สาม สามสองเจ็ด ที่โรงแรมนิวยอร์กเกอร์ ด้วยลักษณะและธรรมชาติในการทำงานของเทสลาทำให้เขาถูกขนานนามว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เพี้ยน เทสลาถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องพักหมายเลข สามสามสองเจ็ด ที่โรงแรมนิวยอร์กเกอร์ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หลังจากการตายของเขา งานของเทสลาก็ได้เงียบหายไป แต่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เขาก็เริ่มกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เขาถูกเสนอชื่อให้เป็นตัวแทนหนึ่งในร้อยคน ในรายการโทรทัศน์ The Greatest American โดยการสำรวจความนิยมโดย เอ โอ แอล กับช่อง Discovery การทำงานและสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงของเขายังเป็นจุดกำเนิดของทฤษฎีสมคบคิดจำนวนมาก และยังได้นำไปใช้สนับสนุนวิทยาศาสตร์เทียม ทฤษฎี ยู เอฟ โอ และไสยศาสตร์ยุคใหม่ ในปีพศสองพันห้าร้อยสาม หน่วยสำหรับวัดความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็ก หรือการเหนี่ยวนำด้วยพลังแม่เหล็ก ที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นสนามแม่เหล็ก บี ถูกตั้งชื่อว่าเทสลา เพื่อเป็นเกียรติแก่เทสลา นอกจากนี้ เทสลายังถือเป็นวิศวกรที่สร้างนวัตกรรมล้ำยุคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ สิทธิบัตรของเทสลาและผลงานเชิงทฤษฎีของเขากลายเป็นพื้นฐานของระบบไฟฟ้ากระแสสลับได้แก่ ระบบจ่ายกำลังหลายเฟส และมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งเขามีส่วนผลักดันเป็นอย่างมากในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สอง ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดย ฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา เอฟ เค ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเกษตร ดอท โอ อาร์ จี